สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย FC ทุกท่านช่วงบรรยากาศช่วงนี้ก็ถือว่าร่มเย็นสบายอยู่ถือว่ายังบ่ทันได้เข้าหน้าฮ้อนเต็มที่ครับ สำหรับผู้หางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง EP นี้มาไกลคือเก่าครับพี่น้องทางอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับผมมีแม่สาวสวยๆสำหรับ FC ห้อยไว้ง่วงงามครับพี่น้องวันนี้มีแม่ทองไผเบิ่งคลิปแล้วก็สนใจอยากได้แม่ทอง อยากได้แม่สาวนะครับอยากได้แม่ลูกลูกไส้อนาคตพอพันธุ์นะครับใน EP นี้มีให้พี่น้องเขาได้รับชมน้ำกันมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับหอยไว้เพิ่นจักไว้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
EP ที่เราไปจังไดครับผม
ครับโอเคครับผมตอบรับดีคือเก่าครับผมขอบคุณ FC หลายๆครับผม
เอาผู้ใดของดีไปเพิ่นก็นำมาเอาหลายตัวเนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมบางคนเห็นผลงานนะครับงัวดีงัวงามคอกหอยไว้
แม่น ครับผม
นะครับแม่ทองคุณภาพดีนะครับได้ไปแล้วเพิ่นก็นำมาเอาอีก2ตัว3ตัวก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีกับพี่กับน้องเฮามื้อนี้มีแบบใดนะหอยไว้มื้อนี้
แม่นครับผมขอบคุณหลายๆครับผม มีแม่สาวครับผมแม่ท้องแก่ๆครับ แล้วก็แม่ลูกเทพๆเลยครับ
เอานะครับผม
ครับผม
ก่อนไปรับชมฝากที่ตั้งของฟาร์มอีกจักรอบนึงนะครับผม
CTT ฟาร์มครับผมอยู่บ้านน้ำมนต์ครับผมอำเภอน้ำมนต์ตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเอาก็อยู่ติดตัวอำเภอนามนเลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ผู้ผ่านไปผ่านมาทางนามนนะครับผมสิไปทางสมเด็จก็แวะเข้ามาบ่ไกลนะครับผมเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
แม่นครับ 087ครับผม2378145ครับผม
เอานะครับช่องทางนี้เบอร์โทรนี้เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับอยากจะได้งัวไปเลี้ยง
ครับผม
add ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ
แม่นครับผม
เฟซบุ๊กซื้อวางได้ก็ครับ
ห้อยไวกิ้งครับผมหัวงามเมืองน้ำดำครับผม
ห้อยไว้กิ่งงัวงามเมืองน้ำดำนะเมืองแม่แรกนะครับสำหรับเตาแรกนะครับพามาเอางัวสาวไปเลี้ยงก่อน
แม่นครับ แม่สาวครับ
ไปนะครับกำลังหางัวไปเลี้ยงอยากได้เฟรมใหญ่ๆพี่น้องนะครับสไตล์ติดกระทบมานิดหน่อยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ติดกระทบนิดนึงแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังโครงสร้างเบิ้งครับเบิ้งท้ายเห็นบ่ครับองศาขาหลัง มัดกล้ามเนื้อท้ายที่ใหญ่นะครับผม ผัวหางก็ถือว่า นะครับยาวดีอยู่ครับพี่น้องนะครับมีผัวหางยาวดีอยู่
แม่นครับ
ลำยาวดี ส่วนสูงร้อยเท่าไหรครับผม
150บวกครับ
150บวก
แม่นครับ
ตัวเขาเป็นลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาวเป็นของK68ครับผม
ลูกสาวกาเลตเค68นะครับพี่น้องตัวนี้งัวสาวอายุจักเดือนแล้วครับ
แม่นครับ 19-20 เดือนครับ
19ถึง20 เดือนก็ถือว่าเป็น
แม่นครับ
ช่วงวัยสี่เด็กข้อผสมแล้วพี่น้อง
เป็นสัตว์รอบนึงแหละครับ
เอานะครับเป็นสักรอบนึงแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาขันรอบนาผู้อยากผสมเร็วก็ผสมเลยนะครับหรือไผสิทาให้ครบ2
แม่นครับ
ปีก่อนก็ได้ก็แล้วแต่ผู้
แม่นครับ
นะครับแนวทางการผสมนะครับแต่ขันเฮามั่นใจบางว่าพ่อนะผมว่าขันรอบนาพร้อมกับผสมไปเลยนะครับเบิ่ง
ครับ แม่นครับผม
ความสมบูรณ์ของเพิ่นแล้วก็ถือว่าเหมาะเลยลูกสาวกาเลต KF68
แม่นครับ
เป็นงัวแม่สาวอายุ 18-19 เดือนเนาะ
แม่นครับ
เอาเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผม
เปิด 49,000 บาทครับ
49,000พี่น้องฟังเอาผิดนะพี่น้อง
แม่นครับ
49,000 บาท ผมบอกเลยว่ายางเกือบขาดในตลาดหาบ่พอครับพี่น้องใส่ใหญ่ขนาดนี้สูง 150ครับพี่น้อง
แม่นครับ 150บวกครับ
สูง150นะครับเป็นงัวแม่สาว
แม่นครับ
เลี้ยวอายุนะครับพ่อผสมแล้วครับพี่น้องเป็นสัตว์แล้วรอบที่แล้วครับรอบนี้ก็จับสัตว์เอาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับก็ไปทับเอาได้ครับพี่น้อง เอาราคาอีกรอบนึงนะครับ
49,000 บาทครับผม
49,000 บาทว่าเอาแบบนี้เอาแบบใดครับพี่น้องงัวแม่สาว
ครับผม
มักพอใดมีอยู่ในใจนะครับเอาตัวนี้ไปเป็นแม่บล็อกนะครับเอาน้ำเชื่อผสมใส่ออกแยกเพศรวบเพศก็ได้นะครับสวยๆแบบนี้ผมว่าเอาลูกตัวเมียของเพิ่นก็หาแยกเพศมาใส่เอาครับพี่น้องอย่าแยกเพศให้แยกเพศนอกก็แล้วแต่นะครับแยกเพศนอกก็ราคาก็สูงแน่นะว่าแต่ว่าก็คุ้มนะครับผมขันแยกเพศไทยก็
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
ของดีๆก็มีหลายครับพี่น้องนะครับเอา นะครับมักแบบเอาไปทับเอานี่ละพี่น้องจังถือใจเจ้าของ
อืม ครับแม่นครับ
นะครับหรือไผบอกว่าโอ้ยข่อยจับสัตว์บ่เก่งนะครับเบิ่งงัวยังบ่ทันได้เป็นแต่อยากสิเลี้ยงเดี๋ยวไปเอาตัวทองไปเลี้ยงเลยก็ได้ครับพี่น้องเลี้ยงเกี้ยวหญ้าให้ทาเบิ่งแตะลูกเพิ่นก็ได้เบิ่งตัวที่สอง
ครับผม
เอาสวยๆครับพี่น้องไผมักหัวโล้นแม่สาวเอาไปตีเอฟก็ได้นะครับหรือไผแบบทองตัวต่อไปในท้องได้เบิ่งแน่นอน
ครับผม
สวยๆเลยไปเบิ่งกันครับผม เอาครับผมมาเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้อง นะครับตัวที่สองนี่ก็บ่ธรรมดานะครับผม
แม่นครับ
เป็นงัวแม่ทองใส่ใหญ่
ครับผม
นะครับบ้านเฮากะอันคันตะกี้กะเว้ากันไม่แต่ว่าเป็นทรงไทยใหญ่นะครับเป็นทรงไทยใหญ่หูสั่น
แม่นครับ
นะครับตัวนี้ผู้ใดกำลังหาอยู่เห็นแล้วนะครับเฝ้าโทษด้วยครับพี่น้องนะครับผมของดีๆ
ดูงูครับ
นะครับเฟรมใหญ่ขนาดนี้นะครับหนาลึกพร้อมพี่น้องแม่นี่ที่สำคัญท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ท้อง6 เดือนครับผม
ท้อง6 เดือนเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ท้องที่สองครับ
ท้องที่2ตัวนี้ท้องได้6 เดือนครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมกับเจ้าอาบาเช่115พันธุกรรมอาบาเช่1/50เอานะครับพอเบอร์ต้นจากฟาร์ม VL ครับพี่น้องอาบาเช่1/50นี่คือสาย นะครับของพอเขานะครับอาบาเช่115ลูกชายอาบาเช่1/50 ของกามปูฟาร์มครับพี่น้องประกันทองให้จักเดือนก็ครับ
ครับผม 6 เดือนครับผม
6 เดือนนะครับเบิ้ง
แม่นครับ
นะครับตัวนี้เบิ้งหน้าตรงเพิ่นจังน้อยพี่น้องหน้าตรงหน้าเขาหูสั่นเป็นบามัน
แม่นครับ
นะครับบานเฮาออกทรงไทยใหญ่ครับพี่น้องบ่แม่นติดกระทบ
หัวดูกหมูครับเพื่อน
ปกติก็ นะครับ งามงามครับพี่น้อง ส่วนสูง
53 54ครับ
153ถึง54 ในทองประกันให้เรียบร้อยจักเดือนก็ครับ
ครับผม 6 เดือนครับผม
6 เดือนนะครับเบิ้งครับพี่น้องยืนงามไทยใหญ่นะครับคอขาเบิ้งครับพี่น้องคอขาดี
แม่นครับ
ที่สำคัญประกันทองนี่แหละครับบอกมันดีหมองนี้นะครับผมผู้เอาไปเลี้ยงมือใหม่ก็ได้
แม่นครับ
บ่ต้องไปเสียเวลานะครับผมบางคนหาหมอผสมก็ยากแต่อยากเลี้ยงงัวเอาแบบทองเดี๋ยวก็คลอดออกมานะครับผมเอานะครับมีกำไรแน่นอนพี่น้องฟังราคานะครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้60,000ครับ
60,000ถ้วนๆเนาะ
แม่นครับผม
ราคาห้องต่อรองได้
แม่นครับ
เอานะครับการขนส่งกับเจ้าของส่งเองด้วยครับพี่น้องนะครับของส่งเอง
แม่นครับผม ส่งฟรีครับ
ได้พบปะพูดคุยกันขันไผวางงัวทองบ่แน่ใจกะ
ตรวจท้องได้ครับ
เอาหมอมาตรวจยืนยันกันก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับตรวจท้องอีกเท่านึงก็ได้ครับ
เอา ทุกตัวอยู่นี่ตรวจยืนยันทุกตัวด้วยครับพี่น้องใบ
ครับผม
ผสมเอกสารให้ครบนะครับเอาหลอดมีนะครับสำหรับผู้สนใจ เอา60,000ถ้วนๆราคาห้องนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาตัวที่2ครับพี่น้องสวยๆเลย ต่อไปตัวที่3นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องโอ้แม่นี่ไผมักส่งไทยไงโทษเลยครับพี่น้อง60,000ราคาห้องไว้
ครับผม ครับผม แม่นครับ
ราคายังต่อรองกันได้อีกนะครับผมเอาตัวต่อไปเป็นลำดับที่
เป็นแม่ลูกครับ
3นะครับเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับพี่น้องแม่ลูกเอาครับผมมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับกับลูกชายเพิ่น ลูกจะเดือนแล้วครับ
ลูกได้20 มือครับ
ได้20มือลูกชายพ่ออะไรครับนี่
ลูกเค68ครับ
นะครับลูกชายกาเลต KF68 เกิดจากแม่งัวเท่า
แม่นครับ
155ได้ครับพี่น้องแม่เพิ่น
แม่นครับ
ใหญ่เด้อพี่น้องไผหาผู้ไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับผมแม่บอกเป็นงัวเท่านะครับเฟรมใหญ่นะครับเบิงหนาลึกพี่น้องแม่เพิ่น
แม่นครับ
นี่ครับเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ
เอาตัวนี้ลูกแรกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกแรกครับแม่เฟรมใหญ่ด้วยครับพี่น้องลูกแรกนะครับสวย นะครับเฟรมใหญ่เลยลูกแรกอันนั้นลูกไส้เพิ่นนะครับนี่ครับปลายไข่กระดำเด้อพี่น้องปลายไข่ดำ
แม่นครับ
เลี่ยมโตดีลูก68นะครับเอาให้ทีมงานไล่ออกมาให้เบิ้งอีกรอบนึง นะครับเฟรมใหญ่ๆเลยแม่เพิ่น เอาเบิ้งหนาเขาจังหน่อยนะครับ
พี่เอาพี่เอา พี่
นี่ครับโอ้งามครับพี่น้อง
คนรอ คนรอพี่คนรอ
นี่ครับ <laughs> สุดรอครับพี่น้องสุดรอลูก68ครับไปหาพอพันธุ์เด้อครับพี่น้องเอาคู่นี้ไปก็ได้นะครับจังน้อยแม่ก็ได้พ่อผสมแล้วบ่เกินอีกจัก2 เดือน
แม่นครับ
นะครับพ่อผสมแน่นอน เปิดไว้หลายไปได้ครับคู่นี้แม่ลูก
เปิดไว้52,000 บาทครับ
52,000ครับพี่น้องกับลูกไส้68นะครับสวยๆเลย52,000 บาทเบื้องท้ายครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาลูกปลายไข่ดำด้วยครับพี่น้องนะครับปลายหุ่มกระดำนะครับก็ถือว่าเป็น แม่เท่าโบดให้ลูกแดงโบดนี่ก็ซื้อว่าผู้เอาไปเลี้ยงกับคุ้มนะครับรอบหน้าก็จังผสมแม่เอาอย่างเดียวตัวเมียก็แยกเพศเอาครับพี่น้องตัวผู้นี่ก็ไปต่อยอดเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้เพราะว่าแม่เฟียมใหญ่ขนาดนี้มีฝูงงัวอยู่อยากไปปรับเรื่องโครงสร้างอยากได้พอพันธุ์ไปเลี้ยงไว้ไปปั่นเอาก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมเป็นพอพันธุ์ก็ได้
แม่นครับ
นะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้ราคาก็ห้องไว้ถือว่าบ่สูงนะครับผมราคาแม่ลูก
ครับผม
คู่นี้หลายไปเลยครับอีกรอบนึงนะราคา
52,000 บาทครับ
เอานะครับสนใจก็ทักทาย ห้อยไว้กิ่งมาได้นะครับผม
ครับผม
นี่ครับสวยๆเลยคู่แม่ลูก ใครสนใจก็ ราคานี่ก็เป็นราคายังห้องต่อรองกันได้เนาะ
แม่นครับผมต่อรองได้ครับผม
ส่วนมากการขนส่งก็บ่ต้องกังวลก็พูดคุยกันได้
แม่นครับ
นะครับใกล้ๆเพิ่นก็ส่งฮอดหมองครับพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับหรือไผว่างบยังบ่ได้ถึงนะครับเอาขอแม่ท้องราคาดับลงไปยังไงเดี๋ยวขยับไปเบิ่งแม่ท้องอีกจัก2ตัวนะครับเนาะ
แม่นครับ มีครับ แม่นครับ
มีแม่ท้องอีก2ตัวพี่น้องให้รับชมน้ำกันเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมเอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องครับพี่น้องนะครับผมเป็นแม่ท้องงัวสีบ้านเฮาเอิ้นสีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอานะครับเป็นแดงเม็ดข้าวสีเม็ดข้าวเปลือกนะครับตัวนี้ แต่ว่าในเรื่องของเหลี่ยมโตครับพี่น้องนะครับเป็นงัวที่เหลี่ยมโตดีนะครับสำหรับผู้บ่ได้ซีเรียสว่าจะโบดบ่โบดนะครับตัวนี้เป็นงัวนะครับผมเครื่องอมดำแดงนะครับเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องนะครับบ้านเฮาก็ถ้าเป็นเลือดร้อยก็เขาบ่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าคันบ้านเฮาปกติเลี้ยงก็
ครับผม
จะถามกันแต่เรื่องว่าโบแต่ผมบอกว่าเรื่องเหลี่ยมโตมัดกล้ามเนื้อนะครับโครงสร้างเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เอาตัวนี้ก็ถือว่ามาเหลี่ยมโตดีนะครับได้ลึกชีดสวยนะครับเป็นงัวที่ชีดสวยนะครับแม่นี่ เป็นลูกผสมบรามันนะพี่น้องหูสันนะครับเบิ้งชีดลางก็สวย
ครับผม
ขอขาก็ดีนะครับไทยก็งามนะครับตัวนี้ เอาเส้นหลังตรงเปี้ยเลยนะครับที่สำคัญท้องแล้วนะครับหอยไว้เนาะ
ท้องแล้วครับท้อง 6 เดือนแล้วครับ
เอาท้องเรียบร้อยนะครับผมกับเจ้า YZ215 นะครับโรเบิร์ตนะครับ สายวินเชสเตอร์ไม่ต้องกังวลครับพี่น้องนะครับ YZ215 ให้ลูกแดงแน่นอนเพราะว่าเป็นสายวินเชสเตอร์นะครับ เอาสายรางเป็นHK 320นะครับผมเอานะครับสายรางเพิ่น สำหรับผู้ สนใจนะครับผมอยากจะได้แม่ท้อง ประกันให้จักเดือนครับตัวนี้
6 เดือนครับผม
3 เดือนเนาะ
6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับลูกที่เท่าไหร่ครับผม
ครับผม ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
เป็นสาวท้องแรกนะครับท้องได้ 6 เดือนกับโรเบิร์ต
เขาเพิ่นจากดออย่างน้อย
นะครับ YZ215 นะครับเบื้องหน้าตรงจะน้อยเป็นหูสั่นนะครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
เบื้องหน้าเขานะครับ
เขาเพิ่นจากดออย่างน้อย
นี่ครับ เอาตัวนี้เป็นลูกแรก
แม่นครับ
นะครับตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
แม่นครับ
เปิดไว้หลายไปได้ครับผม
เปิดไป48,000 บาทครับ
48,000กับงัวทองครับพี่น้องส่วนสูงกับอยู่ร้อย
แม่นครับ 152 53ได้ครับ
52 153ได้เนาะครับเนาะเฮาตี150บวกไว้นะครับหนาวทองแรกนะครับพี่น้องตัวนี้ทองแรกนะครับอาจจะเบื้องส่งเขาดอจังหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเป็นทองแรกนะครับผมนี่ครับสำหรับผู้สนใจ
แม่นครับ แม่นครับ ครับผม
ท้องได้6 เดือนนะครับกับ
แม่นครับ
YZ215 โรเบิร์ตนะครับของโชคนิมิตฟาร์ม นะครับ40,000กับอีก
8,000 บาทครับ
8,000 บาทโทรมาเบอร์ใดก่อนครับผม
087ครับผม
ครับ
2378ครับ145ครับผม
เอานะครับเบอร์โทรช่องทางติดต่อผมคืนให้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับสนใจกับมาชมตัวจริงได้ น้ำมนต์นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันครับพี่น้องวันนี้มีอีกหนึ่งตัวไผ่มักสไตล์ลูกกระทบนะครับผมอันนั้นก็ราคาถูกตัวนี้วะราคาทำกัน
ครับผม ถูกก็ตัวนี้ครับ
ถูกกว่าตัวนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งกัน
แม่นครับ ครับผม
นะครับตัวสุดท้ายเป็นออกกระทบฮินดูบาซินนะครับกระทบก็คือมีเลือดฮินดูบวกบรามันนี่แหละพี่น้องนะครับเรื่องเฟรมเรื่องโครงสร้างก็ถือว่าเบิ้งแล้วกับ155มีแน่นอนนะครับโดยประมาณ155มีแน่นอนนะครับความยาวของลำตัวนะครับเป็นจุดเด่นของแม่นี่เลยนะครับสันหลายสันยาวนะครับผมเอานะครับที่สำคัญกับทองแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม 155 บวกอยู่ครับ แม่นครับท้องแล้วครับ
เป็นทองที่ไหนครับ
ท้องสองครับ
ทองที่2ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ทองที่2กับสติงเล201ของก้ามปูฟาร์มนะพี่น้องสายสติงเลนะครับแดงแน่นอนครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับตัวนี้ประกันให้พี่ให้น้องเข้าจะเดือนกว่าครับ
4 เดือนครับผม
4 เดือนนะครับผมเป็นลูกที่
แม่นครับ ที่สองครับ
2นะครับตัวนี้ติดกระทบด้วยครับพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโตนะครับเอาเบิ้งไทยนะครับคอขา
แม่นครับ
สำหรับผู้อยากจะได้ไปเลี้ยงก็ให้เบิ้งพัวหางบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับพัวหางรามลึกดีให้เบิ้งรอบๆตัวชัดเจนครับพี่น้องหน้าเขาดีนะครับเอาตำหนิมีตรงไหนบ้างครับ
บ่มีตำหนิครับผม
เอานะครับสำหรับแม่นี่ตำหนิบ่มีด้วยครับพี่น้องนะครับกระทบเบิ้งง่ายๆนะครับหูเพียงปากหูเลยปากนิดหน่อยครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
บ่ถึงกับยาวมากคือฮินดูบาซินนะครับอันนี้ก็เอิ้นลูกกระทบทรงลูกดีครับพี่น้องเพราะว่าเขามาปรับใส่กับอเมริกันบรามันเพื่อเติมเรื่องความลึกของลำโตแล้วก็เรื่องของเนื้อของหนังครับพี่น้องหรือแต่ว่าเรื่องเฟรมกระดูกกระเดี่ยวแม่บอกเกรดนี่ให้ลูกบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องใส่สติงเล่201 ประกันให้จักเดือนบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ 4 เดือนครับผม
4 เดือนราคาเปิดไว้หลายไปนะครับบัดนี้
เปิดไป47,000 บาทครับ
40,000กับอีก 7,000 บาทครับพี่น้องใหญ่ๆบิ๊กๆ155ขึ้น
ครับผม ครับ
ค่า40,000กว่าๆครับพี่น้องนะครับผมก็สิบ่คุ้มกว่าไปซื้องัวน้อยนะครับบ่ทันได้ท้องนะครับ
แม่นครับ
สำหรับผู้ลงทุนอยากเห็นกำไรเร็วเอาแม่ท้องครับพี่น้องแต่ไผว่าอยากได้แม่สาวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆก็ต้องหัวโลนแม่แรกครับพี่น้องนะครับงามๆเอาไปทับเอานะครับผมแล้วแต่พี่น้องแนวทางด้วยครับพี่น้องนะครับเบิ้งโครงสร้างเบิ้งหยังดอกกับเบิ้งเงินในกระเป๋าพร้อมว่าเฮาเหมาะสมกับราคาใดบางเทื่อผู้ลงทุนไปแล้วเงินเฮาก็อยากเห็นงอกเงยอยากได้กำไรแต่ผู้ใดงวดทองไปข้าวเดียวกับลูกเต้าเพิ่นออกมาเฮาก็ได้อยากแบ่งออกไปอยากได้ทุนขึ้นมาแน่นะครับผมก็ได้การซื้อขายนะครับก็ช่วงนี้ก็กำลังคึกคักนะครับไผมีงัวก็
แม่นครับ
โดยเฉพาะงัวผู้น้อยนี่ก็ถือว่าตลาดส่งออกกำลังคึกคักเนาะ
ขายดีครับ แม่นครับ
นะครับคนกำลังหานะครับเจ้าหอยไว้เพิ่นไปตลาดดูเพิ่นก็จะเห็นนะครับว่านะครับงัวผู้กำลังมาอยู่นะครับพี่น้องหรือว่าแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆนะครับหลายท่านว่าเป็นหยังคือพากันซื้อแม่บอกแพงแท้เพราะว่าถ้าแม่บอกดีลูกเต้าออกมาก็ดีครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
พี่น้องเอางัวน้อยมาเลี้ยงลูกออกมาก็น้อยเอางัวใหญ่มาเลี้ยงลูกมาก็ใหญ่
แม่นครับ
นะครับที่สำคัญตัวนี้พัฒนาวงการอเมริกันบรามันมีพอพันธุ์นอกพอพันธุ์ดีๆนำเข้ามาให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาสมัยได้กี่พอแล้วครับงัวเฟรมใหญ่ๆหายากนะครับครับบ่แม่นฮินดูหูยาวนะครับแต่ตอนนี้ถือว่ากำลังลงโตครับพี่น้องเฮากำลังตามรอยฟังทางอเมริกาออสเตรเลียเขาไปแต่ก่อนออสเตรเลียอเมริกาก็เอางัวฮินดูนี่พี่น้องมาปรับจังได้เป็นบรามัน
แม่นครับ
นะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจก็มาชมได้คอกหอยไว้
ครับผม
ถ่ายคลิปเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
087ครับผม
ครับ
2378145ครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับผม add ไลน์เบอร์นี้ครับ
ชมตัวจริงได้ที่
บ้านน้ำมนต์ครับผมตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์ครับ
ช่องทางติดต่อกับตามนี้เลยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมขึ้นให้ใต้คลิปนะครับไผผ่านไปผ่านมาทางหน้ามนอยากมาเยี่ยมมาชมเพิ่นเพิ่นมีมาเรื่อยๆติดตามเพจเพิ่นไว้ก็ได้
มาได้ครับ แม่นครับ
นะครับมีตัวไม้เพิ่นก็โพสให้ชมตลอดเนาะ
แม่นครับผม
หามว่าที่บ่ได้มาเป็นสื่อกลางให้กับเบิ่งทางเพจทางเฟซเพิ่นนะครับเพราะว่าหลายท่านก็นอกคลิปที่บ่ได้เบิ่งในคลิปก็ได้ไปหลายตัวไปเลี้ยงก็มีครับพี่น้องหลายท่านว่าตัวอยู่ทางหลังนี่คือบ่โชว์ให้เบิ่งแน่
ครับผม
นะครับผมให้เบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าอันนี้คือความน่าเชื่อถือของหอยไว้ของดีมาฮอดบางเทื่อบาวว่าที่บ่ได้เอาลงคลิปก็มีพี่น้องเฮามาขอแบ่งไปแล้วครับตัวนี้ก็ติดแบ่งเรียบร้อย
ครับผม ขอแบ่งไปเรียบร้อยครับตัวนั้น
นี่ก็แดงเดือดของแท้ครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
บ่แดงแต่แข้วงัวแม่นี่นะครับเอานะครับผม
แม่นครับ พี่น้องเพิ่นได้ไปตัวนี้ตัวที่สี่
เพิ่นจองไปแล้วนะครับเนาะ
แม่น ติดจองครับ ตัวที่สี่ของเพิ่นเหรอ
เอาตัวที่สี่ที่มาเอานำห้อยไว้นะครับผมก็ถือว่าถ้าเพิ่นว่าบ่ดีจริงเพิ่นก็บ่กล้าจับมาจองนะครับผม
แม่นครับ
เอาแต่ว่าตัวที่เหลืออยู่กะแต่ละตัวที่ชมไปมักกะทักทายมาได้
แม่นครับ
โดยเฉพาะแม่นี่มักอยู่ครับพี่น้องนะครับผม มักทรงไทยใหญ่แบบนี้ เพราะว่ามันบีดออกไปทางบราห์มันได้เร็วนะครับขึ้นบราห์มันเร็ว
แม่นครับ
แต่ขับไผว่าเอามักสูงๆ มักใหญ่ๆ ตรงแม่นี่ครับพี่น้อง สูงใหญ่เลย หรืออยากได้ผู้อนาคตพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ หมาแม่เฒ่าโครงสร้างใหญ่ อนาคตพ่อพันธุ์ งบบ่หลาย ค่าสี่กว่าๆ นี่ก็ต้องสองตัวนี่นะครับพี่น้อง ท้องทั้งคู่ ยกคู่ไปก็ได้นะครับผมถือเงินมานะครับผม
แม่นครับ
8-9 หมื่นก็ได้งัวสองตัวซื้อสองได้สี่
แม่นครับ
คุ้มครับพี่น้อง คุ้มแน่นอนนะครับ สำหรับคู่นี้ ผู้งบประมาณบ่หลายนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ครับ คอกห้อยไว EP นี้ก็ถือว่ามาเบิ่งของดีงัวงามคอกห้อยไวนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้ชมนำกันตลอดนะครับผม ไผถืกใจก็เป็นกำลังใจให้ทั้งบ่าววาทีแล้วก็คอกห้อยไวในเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
จากลาไปเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ